สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะคะเบลอาจจะ พูดช้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่า สวมหน้ากากตอนนี้เราก็ต้องสวมหน้ากากป้องกัน โควิดเนาะ เวลาพูดแล้วก็หายใจมันก็เลยจะทำให้เราไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 27 เมษายน 2564 นะคะ เบลไลฟ์สดอยู่ที่สาขากรุงเทพถนนกัลปพฤกษ์บางแคนั่นเองนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้มาแวะทักทายกันได้เนาะ ใครอยากออกรถนะคะก็โทรมาปรึกษาเบลได้นะคะ ที่สายด่วนนี่ได้เลย ใหญ่ๆแบบนี้อ้าวกลับด้าน โอเค สายด่วนของเรา 089-969-5577 นะคะ ก็คือโทรมาได้ตลอดหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์นะคะที่ @sinchai1 ได้เลยนะคะนะ สำหรับ ตอนนี้นะคะก็เรามีรถหลายราคาหลายเกรดมากเลยนะคะ หลายเกรดในที่นี้ก็อาจจะเป็นรุ่น standard รุ่นออปชันที่เพิ่มอะไรขึ้นมาท็อปไม่ท็อปรองท็อปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มั่นใจได้เลยว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะคันรถดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะ มีการตรวจ QC จากเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เรื่องโครงสร้างนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ไม่มีตัดต่อสมซากน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้ามีดังที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะคะ โอเค เหนื่อยนะคะ มีใครเข้ามาชมหรือยังเอ่ย โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ใครเจอสถานการณ์แบบไหนกันบ้างเอ่ย ทักเข้ามาสอบถามมาคุยกันได้นะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะคะ คุยกันในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านะ อ่ะใครจะมองหารถเก๋งผ่อนราคาสบายๆ เหมาะกับยุคนี้นะคะ แล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นรถกระบะไปเลยนะคะ ใช้งานกันยาวๆนะคะ ก็วันนี้เบลแนะนำนะคะนำรถนะคะ2คันนะคะ เป็น Toyota Revo มาแนะนำก็คือด้านหลังเบลนี่เลยนะคะนะก็เดี๋ยววันนี้จะ ไม่ได้โชว์รถเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะแนะนำ ออปชันว่าแต่ละคันมีออปชันแตกต่างกันอย่างไรเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปวางป้ายก่อนนะ โอเค รถเก๋งที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ก็สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับคันนี้ Toyota Yaris และตัวนี้ Prius นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น Honda Accord นะคะ ลูกค้านะ พวกนี้นะคะอยู่ในเกรดที่ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 สำหรับลูกค้าท่านใดนะ คือมี สนใจ Prius คันนี้นะคะ เป็นตัว TRD ด้วยนะ ราคาอยู่ที่ 189,000 นะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคากลางอยู่ที่ประมาณ 350,000 นะคะ ลูกค้านะ เครดิตดีจัดเกินมีเงินเหลือได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่ง คือลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ จะเป็นกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะเบลบอกก่อนว่าแบตเตอรี่ รถคันนี้เขาจะใช้แบตทั้งหมด 2 ลูก จะเป็นแบตไฮบริดแล้วก็แบตธรรมดานะคะ แบตสำหรับแบตธรรมดานะคะ เราได้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ มีการเคลมจากศูนย์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านหมดกังวลใช้งานกันยาวๆนะคะ เผลอๆใช้ได้อีกเป็น 10-10 ปีเลยนะ โอเค ปะเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Hilux Revo นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2017 เป็นหน้าโฉม เขาจะเรียกกันว่าโฉมหน้า Rocco นะคะ เป็น 2017 ปลายปีที่อยู่ระหว่างเปลี่ยนโฉมพอดีนะคะ ลูกค้า ปี 2017 คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 2,400 cc ตัว E Prerunner นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า พิเศษมากเลย Revo คันนี้นะคะ เราเพิ่งได้มา ประมาณ 4-5 วันก็ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ ลูกค้า สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะ สำหรับภายในคอนโซลในเขานะ เดี๋ยวขอยืมจับหน่อย โอเค เดี๋ยวเบลถือให้ชมนะคะ ตัวนี้คอนโซลเขานะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยแถบเมทัลลิกสีเงินแบบนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะลายผ้านะคะของเขาเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาดูคอนโซลกันก่อนนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เลยจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 3 ใบนะคะ ความปลอดภัยคุ้มค่าแน่นอนสำหรับ Hilux Revo คันนี้นะ ไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นชุด built-in เป็นจอแบบนี้นะ ลูกค้าสามารถใส่ AUX USB ได้เลยนะคะ หรือจะใส่แผ่น CD ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รองรับการแปลงไฟล์ของ MP3 นะคะ ด้านล่างนี้ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นะคะ ลูกค้านะ จะปรับโหมดเอาแอร์ ลงด้านล่างนะคะ อยู่หรือว่าจะเป็น ใส่ตัวเราแล้วก็ด้านล่างโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านนี้ก็จะเป็นพัดลมแอร์เนาะ และอันนี้ก็คือปุ่มเพิ่มน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ส่วนช่องเสียบแบตเตอรี่นะคะ ให้มาด้วยกัน 2 ช่องนะ ที่สำคัญตัว Revo คันนี้นะคะ มีปุ่ม ตรงนี้ Eco Mode นะคะ ปุ่มประหยัด โหมดประหยัด พลังงานนะคะ ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะ สำหรับ Hilux Revo คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,900 บาทเท่านั้นนะคะ ล้อแม็กของเขาเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขอบประมาณ ตัวนี้ขอบ 17 นะคะ ลูกค้า ขอบ 17 แบบนี้ ยางเป็นยางตรงปีนะคะ ปี 2017 นะ เดี๋ยวลองดูตรงท้ายนะ เดี๋ยวเบลเปิดฝาท้ายให้ชม เดี๋ยวเบลพามาชมนะคะว่า คันนี้นะไม่เคยทำสีเลยนะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าน็อตไม่เคยแกะนะคะ เริ่มต้นด้วยด้านท้ายนะ ลูกค้าจะเห็นว่ารอยอาร์คตรงมุม นะคะ ไม่มีแตก นะ ความคมชัดเจน หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ทางโตโยต้าเขาชอบประทับมา อย่างนี้นะคะ ตัวหนังสือต้องคมชัดแบบนี้นะ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ต้องดูเทียบกันลักษณะจะต้องเป็นแบบเดียวกันเนาะ อันนี้คือการดูรถเบื้องต้นนะคะ ลูกค้า อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปชมตรง ห้องเครื่องกันนะ เดี๋ยวก่อนไปห้องเครื่องขอเปิดให้ชมตรงฝั่ง ตรงฝั่งคนขับนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลล็อกหรือว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ก็ควบคุมได้จากฝั่งคนขับเนาะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมแอร์แบ็กที่ฝั่งคนขับเนาะ แล้วเดี๋ยวไปชมตรงห้องเครื่องนะ ฝากถือหน่อย แล้วก็ดูไหนๆมาตรงนี้ละดูรอยอาร์คนะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นรอยอาร์คประตูฝั่งขวานะ นี่ แล้วก็สำหรับประตู อันนี้ดูได้ประตู ดูได้ในระดับหนึ่งนะคะว่ารถเดิมไม่เดิมดูสังเกตที่รอยอาร์คหรือว่าจะเป็น อันนี้เขาจะเรียกว่ายาแนว ลูกค้าลองเอาเล็บจิกลงไป ไม่ต้องแรงนะคะ ลูกค้า ก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยบุ๋มอ่ะ ก็คือยาแนวพวกนี้จะต้องไม่แข็ง และไม่ด้านนะคะ แต่ก็จะไม่แบบมันไม่ได้นิ่มเลยอะค่ะ ลูกค้าต้องเอาเล็บจิกไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเบลแกะ รอยอาร์คตรงนี้ให้ดูลูกค้าสามารถคือถ้าเกิดเข้ามาซื้อรถที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อยากให้เราแกะให้ดูแจ้งเราได้นะคะ ได้ทางซ้ายและขวานะคะ ลูกค้า เพราะว่าก่อนเราซื้อรถคือ เราแทบจะลอกออกมาทั้งเส้นเลยนะ แต่อันนี้ให้ดูเบื้องต้น ว่าความคมชัดมันจะอยู่ระดับนี้ นี่มันจะไม่มีแบบมันจะไม่เป็นแบบฟันปลารอยบิดรอยเบี้ยว อันนี้ก็คือรอยจากโรงงานจริงๆนะ สีขาวมันจะดูยากอะเพราะว่าแสงมันสะท้อนนะคะ โอเค คือดูได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะลูกค้า อันนี้ก็คือการดูรอยอาร์คตรงประตูนะคะสำหรับรถที่อุบัติเหตุหนักนะพวกนี้อาจจะเกิดจากการพลิกคว่ำตะแคงนะคะสามารถดูได้จากตรงนี้นะหรือถ้าเกิดจะดูว่าประตูมันเปลี่ยนมาหรือยังเปลี่ยนมาหรือเปล่านะคะดูได้หลายมุมจากประตูที่เบลพาดูเมื่อสักครู่นะคะเรื่องรอยยาแนวหรือจะดูจากน็อต ข้างประตูตรงนี้ที่เราเปิดเห็นไหม เห็นไหมน่าจะเห็นแล้วเนาะ นี่จะไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะลูกค้า อุ้ย แป๊บหนึ่งเอา แบบนี้นะชัดไหมอ่ะ เนี่ยแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้ดูได้ทั้งหมดเลย นะ อันนี้ก็คือรถเดิมๆนะคะ นี่หรือจะเป็นรอย น็อตด้านล่างแบบนี้ โอเคมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อันนี้ก็แจ้งคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ คุณพี่ปัญญาเงางามอาชีพขับแท็กซี่รายได้เดือนละประมาณ 15,000 บาท ออกได้ไหมครับ ถ้าเป็นพี่ปัญญาถ้าเป็นสำหรับรถรีโวคันนี้นะคะ อาชีพขับแท็กซี่ถ้าเป็นแท็กซี่ตัวเองนะคะเราตีประเมินรายได้เยอะกว่า 15,000 ค่ะพี่ปัญญา อันนี้ รอยน็อตตรงประตูแคปนะคะลูกค้าเห็นไหมว่ามันแบบ มันสวยมากอะเนี่ย ไม่มีรอยขันนะคะ โอเคนี่ยาแนวแบบนี้นะ โอเคพี่ปัญญาเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมคะเดี๋ยวให้น้องฝ่ายขายโทรไปคุย โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดฝากระโปรง เดี๋ยวเราไปชมฝากระโปรงกันต่อ โอ้โห โอเคมาเดี๋ยวเบลพาชม อันนี้สำหรับห้องเครื่องนะคะของ Toyota Hilux Revo สีขาวหน้าล็อกโคทะเบียนนี้นะ ทะเบียนนี้เราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ลูกค้านะคะ เราไล่กันไปเลยสำหรับคานหน้านะคะที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะให้ดูตรง รูและ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะเคยใช้ วีโก้นะคะและมาเห็นรีโวแล้วถามว่า ทำไมไม่มีตัวเลขตอก มันคนละรุ่นกันนะลูกค้านะคะสำหรับวีโก้นะคะเขาจะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัวเลขตอกบนคานนะคะแต่รีโวไม่มีนะคะรีโวเขาจะมีสัญลักษณ์ R และ L แบบนี้ ต้องคมชัดแบบนี้นะเพราะว่าโรงงานเขาทำมาค่อนข้างตื้นถ้าเกิดมีอุบัติเหตุด้านหน้ามาหรือมีการชนกระแทกจนถึงคานหน้าเปลี่ยนคานนะคะสัญลักษณ์แบบนี้จะไม่คมชัดเพราะว่ามันต้องมีการพ่นสีทับลงไปนะ อันนี้ให้ดูรถเดิมๆนะคะ เพราะว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราการันตีนะคะตัดต่อสมซากน้ำท่วมไฟไหม้นะคะเราซื้อคืนนะคะขอบคุณนะคะพี่ปัญญาเดี๋ยว ให้น้องฝ่ายขายโทรหาอ่ะทีนี้พอเราดูด้านหน้าไปแล้วเราไปดูตรงมุมด้านข้างตรงไฟ ตรงไฟก็จะมี รอยอาร์คแบบนี้ แบบนี้ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่ากล้องไม่น่าโฟกัสนะคะจนเราสามารถสังเกตแบบนี้ค่ะลูกค้าจนไปถึงข้างในได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีพวกนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะคะมอก.เนาะ ถัดไปเป็นมอก.แล้วก็รูพวกนี้ก็ต้องคมชัด ส่วนตรงนี้เป็นปกตินะคะลูกค้า ตรงนี้เขาจะเรียกว่ารอยยาแนวเนี่ย ยาแนวจากโรงงาน ซุ้ม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงไหนอีกอะ ทีนี้ให้ดูอีกทีนึงเป็นตรงฝากระโปรงนะคะลูกค้า ฝากระโปรง รอยน็อต อันนี้คือรถไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยทำสีนะคะแต่เบลไม่อยากให้ไปซีเรียสว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารถคันไหนที่มีรอยน็อตรอยแกะล่ะ มันไม่ได้หมายความว่ารถคันนั้นจะต้องเป็นอุบัติเหตุหนักจะต้องเป็นรถชนเพราะว่าการแกะน็อตอาจจะเกิดจากการทำสีนะคะซึ่งถามว่า รถ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะสีเดิมทุกคันไหม ตอบเลยว่าไม่ใช่สีเดิมทุกคันมีทำสีมาบ้างแล้วแต่คันนี้เราการันตีได้เลยว่าสีเดิม ทุกชิ้นแน่นอนนะคะสีจากโรงงาน สินชัยคาร์เซ็นเตอร์รับรถที่ไม่อุบัติเหตุไม่ชนหนักนะคะแต่ มีรอยขีดข่วนนะมีรอยครูดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็เอามาทำสีเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะแต่การันตีไม่มีชนหนักแน่นอนนี่อันนี้ก็รอยยาแนวฝากระโปรงนะคะเหมือนที่พาดูตรงประตูนะคะลูกค้านะ สำหรับคันนี้จบไปคร่าวๆก่อนนะรีโวปี 2017 479,000 บาทนะคะใครสนใจนะคะแคปรูป พร้อมกับแจ้งป้ายทะเบียนก็ได้เนาะ มาเลยแล้วเดี๋ยวเราไปต่ออีกคันนึง ด้านหลังเป็นรีโวเหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นรีโว โฉมก่อนหน้าล็อกโคก็คือก่อนคันสีขาวนะคะแต่เป็นปีเดียวกันเพราะว่า ตัวสีขาวออกมาในช่วงปลายปีช่วงเปลี่ยนโฉมพอดีนะคะ ลูกค้านะ โอเคป่ะเดี๋ยวไปชมรีโวคันสีเทาคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ปี 2017 เช่นกันค่ะ ลูกค้าขา 2017 เช่นกัน ราคาเท่ากันเลย 479,000 บาท ถ้าถามว่าทำไมขาย ราคาเดียวกัน เพราะว่า คันสีขาวได้โฉมที่ใหม่กว่า แต่คันนี้เราได้ออปชั่น นะ เราได้ออปชั่นเราได้ตัวท็อปเป็น 2.4 G Prerunner นะคะ ลูกค้านะ เห็นจากตาไฟก็รู้แล้วว่าเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นไฟ LED projector มี Daylight นะคะ อันนี้มีตัดหมอกนะคะ ใครชอบคันไหนเลือกได้เลยนะคะ ชอบออปชันเยอะๆ แนะนำคันนี้นะ แนะนำคันนี้เลย ชอบหน้ารอๆอ่ะ ความสวยความหล่อนะคะ แล้วแต่บุคคลจริงๆนะคะ ลูกค้านะ บางคนชอบหน้านี้ บางคนชอบหน้าล็อกโค สำหรับภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวเบาะนะคะ คล้ายๆกัน นะ ต่างกันที่ออปชั่นอาจจะเป็นเรื่อง จอ ตัวนี้มีจอ Navigator นะคะ ลูกค้านะ อันนี้เป็นช่องใส่ SD card นะคะ และถัดลงมา ถ้าดูเทียบกันจากเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้จะเป็น Air Digital นะคะ ส่วนพวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกัน แต่คันนี้จะเพิ่มบลูทูธขึ้นมานะคะ โอเค เรื่องเกียร์เรื่องอะไรคล้ายๆกันนะลูกค้านะ ดูสักหน่อย พอมาอยู่คันสีเงินก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ นี่สวยไหม แต่คันนี้แจ้งก่อนนะ คันนี้มีเก็บสีมาบ้างแล้วนะคะ เป็นบางชิ้นนะคะ เก็บสีจาก รอยขีดข่วนนะคะ อันนี้ก็คือ รอยอาร์คจากกระบะ นะคะ ดูรอบๆตัวรถนะ ล้อแม็กขอบเท่ากันค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะพี่ BK สวัสดีค่ะคุณพี่ ยังเลิฟนะคะ พี่บัวสอน นะคะ พี่ปัญญา พี่สมเจต พี่ขาแชร์ให้หนูหน่อย ตัวนี้สำหรับใครนะคะที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับเรานะคะ ก็คือที่กรุงเทพนะคะ ในเขตปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงเช่นนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรปราการนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ จะเข้ามาดูรถเราบริการ เอาไปให้ดูถึงที่แต่ทีนี้ว่า ท่านอาจจะต้องคัดสรรมาแล้วว่า พร้อมที่จะ พร้อมที่จะซื้อขายกับเรานะคะ เราพาไฟแนนซ์ไปด้วย บริการได้หมดนะคะ ลูกค้านะ นี่พวงมาลัย ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะ พาไปชมทั้งหมด2คันและ วันนี้ก็จะไปช้านิดนึงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถ ติดต่อหาเราได้นะคะ หรือจะชมเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ราคาถูกกว่านี้เราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสัน นาวาร่าคันนี้นะคะ ปี 2012 นะคะ เป็นตัวยกสูง ราคาขายอยู่ 299 นะคะ หรือจะเป็นรีโว่4ประตูคันนู้น ราคาขายอยู่ 489,000 นะคะ Fortuner เราก็มีเช่นเดียวกัน 639,000 นะคะอ๋อขออภัยค่ะ 649,000 ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์นะ มีใครสนใจอยากสอบถามอะไรเพิ่มไหมคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยมากเลยนะคะ อยากให้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ โทรมาหาเบลได้ที่เบอร์ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 นะ หรือจะเป็นเบอร์เบลนะคะ 090-975-4404 ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะ ดูแลคนในครอบครัวขอให้ท่านปลอดภัยแข็งแรง อยู่ ดูไลฟ์แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกัน ทุกซีซั่นของโควิดแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ